คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม ทรัมป์มาแล้วนะอุ๊งอิ๊ง เรียบร้อยไปแล้วครับ โดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่สองได้สำเร็จ ส่วนกมลา แฮร์ริสจากเดโมแครตไม่สามารถสร้างปรากฏการณ์อเมริกันเชื้อสายเอเชียใต้คนแรกที่จะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีได้ การมาของทรัมป์เป็นที่วิตกกังวลและดีอกดีใจของคนทั้งโลก ขึ้นกับทรัมป์จะมองแต่ละพื้นที่ของโลกในมุมไหน อย่างไต้หวัน ยุโรปดูจะกังวลกันพอควร กลัวทรัมป์จะเปลี่ยนนโยบายต่างประเทศ โดยเฉพาะสงคราม จีน รัสเซีย เกาหลีเหนือ แอบดีใจเล็กๆ เพราะระยะหลังมานี้ในแง่ความมั่นคง ริพับลิกันมองประเทศเหล่านี้เป็นมิตรมากกว่าเดโมแครต แต่ในแง่เศรษฐกิจยังไงก็ต้องฟาดฟันกันดุเดือด คำปราศัยของทรัมป์หลังรู้ผลชนะเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ พระเจ้าช่วยชีวิตผมไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง และเหตุผลนั้นคือเพื่อปกป้องประเทศของเราและฟื้นฟูอเมริกาให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง แม้จะเป็นการขี้โม้ตามสไตล์ทรัมป์แต่ก็เป็นการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าอเมริกาจะเข้มงวดกับชาติที่ได้ดุลการค้าตัวเองมากขึ้น ก็ได้แต่หวังครับว่าจะมีอานิสงส์มาตกกับไทยบ้างพอประมาณ จีนเป็นคู่ค้าหมายเลขหนึ่ง ปีที่แล้วอเมริกาขาดดุลการค้าให้จีนมโหฬาร สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ นโยบายที่ทรัมป์ประกาศนับว่าสุดโต่งพอควร คือขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคู่ค้าประเทศอื่นๆ ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไทยเห็นช่องกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเปล่า ถ้าเห็นก็รีบเลยครับ นับหนึ่งกันได้แล้ว สิ่งที่จะเกิดหลังจากนี้มีโอกาสสูงมากที่จีนจะย้ายฐานการผลิตภาคอุตสาหกรรมมายังภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งไทย อุตสาหกรรมรถ อี วี ผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์ โซลาร์เซลล์ อิเล็กทรอนิกส์ จะถูกโยกย้ายขนานใหญ่เพื่อหนีกำแพงภาษี ทรัมป์เป็นนักธุรกิจแบบกล้าได้กล้าเสีย ฉะนั้นการเจรจาต้องยื่นหมูยื่นแมว หากยึกยักกล้ากล้ากลัวกลัวจะเสียโอกาสมหาศาลทีเดียว เมื่อการค้ายุคใหม่คือสงคราม มันก็ต้องมีความพร้อมตั้งแต่แม่ทัพยันทหารเลวหน้าค่าย อุ๊งอิ๊งพร้อมหรือยัง ไม่ง่ายนะครับ หากจีนใช้ไทยเป็นฐานการผลิตแล้วไปกระทบกับอเมริกามากเกินไป สุดท้ายไทยจะโดนด้วย ฉะนั้นการรักษาสมดุลทางการค้าต้องควบคู่ไปกับการรักษาความสัมพันธ์ทั้งอเมริกาและจีนที่ต้องได้สมดุลเช่นกัน อุ๊งอิ๊งต้องทำการบ้านเรื่องนี้ได้แล้ว มองในแง่ดี การมาของทรัมป์อาจทำให้เศรษฐกิจโลกที่อยู่ในภาวะถดถอยกลับมากระเตื้องขึ้นจากมาตรการลดภาษีนิติบุคคลจะกระตุ้นธุรกิจในอเมริกา เมื่อเศรษฐกิจอเมริกาโต เศรษฐกิจโลกกระเตื้องตาม ไทยก็ได้รับอานิสงส์ด้วยจากการส่งออกที่โตกว่าเดิม มีแง่ดีก็ต้องมีแง่ลบ ไทยเองถูกอเมริกาเพ่งเล็งเรื่องดุลการค้ามาพักหนึ่งแล้ว อาจจะโดนหางเลขไปพร้อมๆกับจีน จะเป็นสงครามที่ต้องกระอักเลือดกันแน่นอน แต่อย่าตกใจ ไม่ถึงขั้นทำให้ประเทศไทยล่มสลายครับ สี่ปีก่อน ทรัมป์เคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้ว มีผลกระทบกับไทยระดับหนึ่ง เพียงแต่ช่วงนั้นเราไม่สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเท่านั้นเอง มาครั้งนี้ก็ควรเรียนรู้จากคราวที่แล้ว การเจรจาการค้าต้องหนักหน่วง ดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม มาเลเซียเป็นตัวอย่าง อุ๊งอิ๊งมีข้อมูลหรือยัง ถ้ายัง ทีมงานต้องป้อนด่วน ครับ ลำพังนายกคงไม่มีศักยภาพพอที่จะทำงานใหญ่ขนาดนี้ได้ ต้องฟังข้าราชการที่เขาทำงานด้านนี้มาตลอดให้มาก คนของกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงอุตสาหกรรมเก่งๆมีเยอะครับ อย่าเชื่อแต่นักการเมืองลิ้วล้อที่คอยแต่จะเอาใจนายอย่างเดียว มันจะฉิบหายได้ วันนี้ หก พฤศจิกายน มีข่าวไม่เล็กไม่ใหญ่ นายกอุ๊งอิ๊งในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ลงนามประกาศเจตนารมณ์เรื่องการงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ในเอกสารระบุข้อความว่า ประกาศเจตนารมณ์เรื่องการงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นองค์กรหลักในการบูรณาการอำนวยการและประสานการปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเพื่อให้เกิดความมั่นคงของรัฐและความสงบสุขของประชาชน มีหน้าที่วางแผนอำนวยการประสานงานและเสริมการปฏิบัติตามแผนงาน และแนวทางการป้องกันปราบปรามระงับยับยั้งและแก้ไขบรรเทาเหตุการณ์ที่เป็นภัยหรืออาจเป็นภัยต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรทุกรูปแบบรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติเพื่อปกป้องดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ทั้งนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรได้ตระหนักและให้ความสำคัญถึงการป้องกันป้องปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ดังนั้นเพื่อผู้บริหารเจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรทุกระดับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ ไม่ก่อให้เกิดการทุจริตและประพฤติมิชอบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจึงจัดให้มีการประกาศเจตนารมณ์เรื่องการงดรับงดให้ของขวัญของกำนันทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยม เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม อีกทั้งยังเป็นการสร้างทัศนคติที่ถูกต้องในการปฏิบัติราชการ โดยการไม่รับไม่ให้ของขวัญของกำนัลทุกชนิดในช่วงเทศกาลและทุกโอกาส เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำอันอาจมีผลต่อดุลยพินิจหรือการตัดสินใจในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ หรือก่อให้เกิดผลประโยชน์ทับซ้อน จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ต้องยกนิ้วให้ครับ แต่จะแจ่มกว่านี้มาก หากประกาศเจตนารมณ์ต่อคณะรัฐมนตรีและข้าราชการการเมืองทั้งหมดด้วย คนในครม.ไม่โกง ใครจะกล้าโกงครับ